ผมนี่ไปเซิร์งอยู่หลายเวทีนะครับ ถ้าหากว่ามีเวลาเหลือเขาไม่เลือกตั้งกันวันที่1 กุมภาพันธ์ผมจะเสนอให้พรรคเพื่อไทยจัดหมอลำบ้างก็น่าจะดีนะ ถ้าจัดหมอลำจะมากันไหมเนี่ย พี่น้องครับ มากันทั้งทีเนี่ย ก่อนที่จะไปว่ากันถึงเวทีหมอลำว่ากันเรื่องเวทีนี้ก่อน เพราะที่ศรีสะเกษ เป็นจังหวัดเดียวนะครับ ที่นายกทักษิณ เดินสายปราศัยหาเสียงนายกอบจ2 วันเต็มเต็มติดต่อกัน เมื่อคืนเนี่ย พักค้างที่นี่ เมื่อวานขึ้นเวที3 เวที มาวันนี้อีก2เพื่อที่จะมาพบมาขอร้องพี่น้องพูดกันเปิดอก ว่าชวนกันเปลี่ยนนายกอบจทีเถอะครับเที่ยวนี้ พรรคเพื่อไทย ส่งอดีตสสวิวัฒน์ชัยโหตระไวศยะ ตัวแทนของพี่น้อง ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ไม่ต้องรู้เรียนรู้อะไรใหม่เพิ่มเติมเพราะ ประสบการณ์เต็มถัง เป็นสสมาหลายสมัย เลือกปุ๊บเป็นปั๊บรับภารกิจได้ทันทีเป็นนายกอบจที่นี่เชื่อมประสานกับนายกอิงในกรุงเทพ แต่ก่อนที่จะพูดอะไรกันต่อไป หลายคนก็มองผมด้วยสายตาตั้งคำถาม สงสัย และคาดคั้นให้ผมบอกให้ได้เป็นอันดับแรกก่อน ว่า นายกทักษิณมาอยู่ศรีสะเกษ2 วัน นั่งรถทะเบียนอะไร หลายคนบอกว่าวิวัฒน์ชัยนะเรื่องแน่แต่ทะเบียนรถทักษิณนะเรื่องใหญ่ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันจะถึงวันที่1 กุมภาพันธ์เข้าไปกาวิวัฒน์ชัยทีนึงแล้วเนี่ย มันมีประเด็นทางด้านเศรษฐกิจให้ลุ้นด้วย จดเลยนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์เนี่ย จะมีลุ้นแค่ไหนก็ตามขอให้ได้โปรดรับทราบไว้ ว่านายกทักษิณมาศรีสะเกษเที่ยวนี้ นั่งรถเลขทะเบียน1111 พี่น้อง แล้วจริงๆเดี๋ยวท่านคอยดูในเลข1 3ตัว รถที่ท่านนั่งเนี่ยแหมมันช่างเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ เพราะที่นี่วิวัฒน์ชัยก็เบอร์ เพราะฉะนั้นวันที่1 กุมภาเข้าคูหาไปกาเบอร์1เลือกวิวัฒน์ชัยเป็นนายกอบจ.ส่วนอีกเรื่องหนึ่งจะแทงอะไรก็แล้วแต่พี่น้องก็แล้วกัน พี่น้องที่เคารพ ไอ้เรื่องหวยเนี่ยห่วงนะครับ กลัวว่าจะเล่นกันหนักและจะเสียท่าเขา แต่ห้ามก็ห้ามยากกับผมเข้าใจ ไหนใครแทงหวยบ้างยกมือ เสียงเป็นเอกฉันท์ครับ บางคนเนี่ยแทงมาตั้งแต่เด็กยันแก่ถามว่าเคยถูกไหมไม่เคย แล้วทำไมยังแทงอยู่ เขาให้ความรู้ผมว่าเองไม่เข้าใจเสน่ห์สำคัญของการแทงหวยเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่แทงแล้วถูกมันอยู่ที่แทงแล้วถาก เฉียวเฉียว ขาดแต้มสองแต้มเนี่ยมันเสียวนาน แล้วก็มีแรงแทงกันต่อไปแต่พี่น้อง ไอ้หวยออกยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของหวยนะ แต่เรื่องนายกอบจ.เนี่ยมันต้องให้ออกให้ตรงกัน เพราะพรรคเพื่อไทย เดินมาพบท่าน เพราะเรามั่นใจ ว่าวิวัฒน์ชัยเบอร์หนึ่ง ทำงานได้แน่ และนายกอิง ซึ่งขณะนี้ กำลังจะลงเครื่องบิน กลับจากไปประชุมที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ ฝากผมมาบอกครับ ว่า ถ้าได้วิวัฒน์ชัยเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบจ.ศรีสะเกษ จะเร่งมาขอบคุณพี่น้องศรีสะเกษในเร็วๆนี้ แต่เนื่องจากวันนี้นายกอิงไปประชุมต่างประเทศกำลังกลับมา คุณพ่อนายกอิงจึงขอมาก่อนพี่น้องจะต้อนรับไหม นายกทักษิณ ไม่อยู่ประเทศไทยมา17 ปี มาครั้งนี้ ตั้งใจเลยครับว่ายังไงศรีสะเกษ ต้องเปลี่ยนนายกอบจ.มีคนใหม่จากพรรคเพื่อไทยให้ได้ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาคิดเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับทั้งจังหวัด มาที่ปรางกู่ผมจึงต้องบอกให้รู้ไว้ เมื่อวานนี่ชัดเจนเลยครับผมลงเครื่องบินสนามบินอุบลนั่งรถจากสนามบินอุบลเข้ามาพื้นที่ศรีสะเกษไปปราศัยที่แรกกันทรลักษ์ตำรวจก็ส่งสัญญาณกันทั้งจังหวัดมาแล้วมาแล้วทราบแล้วเปลี่ยน วอกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะ พี่น้องทราบหรือยัง ทราบหรือยัง ถ้าทราบแล้ว นาน ต้องอย่างนั้นนะ ทีนี้เปลี่ยนไปทำไม ทำไมถึงต้องมีคนใหม่ทำไมถึงต้องเป็นวิวัฒน์ชัย ก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังสร้างผลงานกำลังผลักดันนโยบาย ถ้าหากมีนายกวิวัฒน์ชัยเข้าไปเชื่อมประสานระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่น การทำงานก็จะยิ่งเป็นเอกภาพแน่นขึ้น พี่น้องครับ หลายคนเป็นห่วง ว่าเลือกวิวัฒน์ชัยไปแล้ว รัฐบาลนายกอิง จะอยู่ได้นานไหม เพราะนักร้องก็ร้องเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวก็มีข่าวลือจะยุบสภาเดี๋ยวก็จะมีข่าวลือมีม็อบโน่นม็อบนี้ ไอ้เรื่องม็อบเนี่ย ไม่ต้องไปวอแวอะไรกับเขาแล้วครับ เอาเขาจะเคลื่อนไหวยังไงก็เรื่องของเขาแต่เราทำงานของเรา ไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกเรื่องร้องเรียน ยืนยันว่ารัฐบาลดำเนินการทุกอย่างภายใต้กฎหมาย เรื่องยุบสภาไม่มี เพราะเหลือ2 ปีกว่าๆมีแต่เวลาทำงานไม่มีเวลายุบสภาไม่มีเวลารออีกต่อไปพรรคเพื่อไทยเดินหน้าครบวาระ4 ปีแน่นอน จะไปยุบได้ยังไงล่ะครับค่าไฟกำลังจะลด เดี๋ยวนี้พี่น้องจ่ายค่าไฟหน่วยละ4 บาท 18 ตังค์ นายกอิงประกาศนายกทักษิณยืนยันในรัฐบาลชุดนี้ค่าไฟจะลดจาก4 บาท 18 ตังค์เป็น3 บาท 70 ตังค์เร็วๆนี้ ไอ้อย่างนี้เอาหรือไม่เอา ลดจาก4 บาท 18 ตังค์เป็น3 บาท 70 ตังค์หมายความว่าลด 12% เงินมันเหลือในกระเป๋าครับ ถ้าเคยจ่ายค่าไฟเดือนละ100ลด12 บาทเดือนละพันลด120นี้เงินมาเพิ่มในกระเป๋าพวกเราทุกคนเนี่ย พี่น้องที่เคารพ30 บาทรักษาทุกโรค แต่ก่อนเคยได้ใช้ไหม ตอนทักษิณประกาศปี 44 ฝ่ายตรงข้ามโจมตีบอก30 บาทตายทุกโรคแต่ยังใช้จนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้นายกอิงมา พัฒนาจาก30 บาทรักษาทุกโรคเป็น30 บาทรักษาทุกที่บัตรประชาชนใบเดียวเข้าได้ทุกโรงพยาบาลทั่วไทย นี่เป็นการต่อยอดและพัฒนาต่อเนื่อง แบบนี้แหละครับแบบพรรคเพื่อไทย ลูกลูกหลานหลานเราเด็กผู้หญิงเนี่ย ภายใต้โครงการนี้ รัฐบาลฉีดวัคซีน ป้องกันไวรัส HPV ให้ลูกหลานที่เป็นสุภาพสตรี ฉีดให้ทั่วประเทศ ฉีดวัคซีนนี้เนี่ย มันช่วยป้องกัน มะเร็งปากมดลูกได้ด้วย ผู้ชายไปฉีดไหม ผู้ชายชักมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแล้วกูจะเป็นปากมดลูกได้หรือเปล่าวะ พี่น้อง เด็กๆเนี่ยรัฐบาลฉีดให้ฟรี แต่คนโตก็มีบริการนะ หมายความว่าผู้หญิงก็ฉีดได้ผู้ชายก็ต้องฉีดป้องกันการแพร่เชื้อ พี่น้องที่เคารพกองทุนหมู่บ้านละล้าน ตอนนายกทักษิณประกาศ 44 นั่น ฝ่ายตรงข้ามบอกว่าจะไปใช้ได้ยังไงเอาเงินไหนมา ตอนนั้นประเทศเป็นหนี้ IMF หนี้ล้นพ้นตัวนะครับ เขาบอกว่าแค่จ่ายหนี้ IMF ก็ยากจะไปเอามาจากไหนกองทุนหมู่บ้านละล้าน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 พอพูดถึงล้านเนี่ยให้คิดถึงเงินนะครับอย่ามองมาตรงนี้ พี่น้องครับ ตกลงหมู่บ้านละล้านได้ใช้หรือยัง ไปถึงบ้านพี่น้องจริงไหม ใครได้กู้บ้างแล้วยกมือ ใครได้ใช้หนี้แล้วยกมือ ถามเรื่องใช้หนี้เสียงเริ่มแตกครับ พี่น้อง ตอนที่กองทุนหมู่บ้านมาเนี่ยไอ้ฝ่ายโจมตีก็โจมตีอีก บอกว่ารัฐบาลไทยรักไทยหาเรื่องให้คนเป็นหนี้ เอาเงินให้คนกู้ แล้วไปใช้จ่ายเหลวแหลกสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาใหม่ ไม่ใช่ครับ จริงอยู่มีบางคนกู้กองทุนหมู่บ้าน แล้วไปใช้ผิดประเภทเกิดปัญหาไหมมีบ้าง แต่ มันไม่ได้ผิดที่ตัวนโยบาย มันพลาดที่คนเอาไปใช้ ตอนกู้กองทุนหมู่บ้านพี่น้องต้องเขียนโครงการไปกู้กับกรรมการถูกไหมครับ แล้วตอนเขียนโครงการนี้ต้องเขียนดีๆถูกไหม เขียนจะเอาไปเลี้ยงหมูเขียนจะเอาไปเลี้ยงไก่เขียนจะเอาไปปลูกผักลงทุนทั้งหลายมันมีใครบ้างกู้กองทุนหมู่บ้านได้โดยการเขียนว่าเรียนคณะกรรมการกองทุน เนื่องด้วยเมื่อคืนไปงานศพพบว่าเจ้ามือไฮโลดวงตกมาก จึงขอกู้เงินคณะกรรมการกองทุนเร่งด่วน 7,000 บาทเพื่อจัดการเจ้ามือให้สิ้นซาก มันไม่มีแล้วครับที่จะได้ แต่บางคนเนี่ยเวลาเขียนนะเขียนดีแต่พอได้แล้วเอาไปใช้ผิดประเภท กู้เงินกองทุนหมู่บ้านได้ 20,000 เอาไปลงทุนกับปลา 5,000 ปลาเจ๊งลงทุนกับกุ้งอีก 5,000 กุ้งเจ๊ง ลงทุนกับปูอีก 5,000 ปูเจ๊งเหลือ 5,000 สุดท้ายไปลงทุนกับไก่แต่มันดันออกน้ำเต้า และไอ้แบบนี้ จะมาบอกว่านโยบายมีปัญหาไม่ได้ เที่ยวนี้เพื่อไทยกลับมาใหม่ นายกอิงบอกว่า คนไทยต้องลดภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองมีเงินเพิ่มขึ้นแล้วก็มีรายได้ใหม่ ปี 68 จะเป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทั้งหมด ปี 68 จะเป็นปีที่เราเริ่มลืมตาอ้าปากได้ ใครเป็นหนี้บ้างยกมือ ไม่น่าเชื่อครับ นึกว่าเขาชวนแต่เศรษฐีมากันนะครับเนี่ย เอาถ้าเป็นหนี้ฟังทางนี้ รัฐบาลนายกอิง ประกาศนโยบายแก้หนี้ประชาชน ตอนนายกทักษิณอยู่ในแก้หนี้ประเทศครับใช้หนี้ IMF หมดก่อนเวลาก่อนกำหนด นายกอิงมานี่แก้หนี้ประชาชน ใครเป็นหนี้ผ่อนบ้านไม่เกิน5 ล้านบาท ต้องฟัง ใครเป็นหนี้ผ่อนรถไม่เกิน800,000 บาทต้องฟัง ใครเป็นกิจการ SME ขนาดเล็ก เป็นหนี้อยู่ไม่เกิน5 ล้านบาทก็ต้องฟัง รัฐบาลมีโครงการคุณสู้เราช่วย ไม่ได้หมายความว่าจะชวนพี่น้องไปตีกับใครนะครับ แต่จะชวนกันแก้หนี้ ให้ไปลงทะเบียน ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ บางคนบอกว่าเข้าไปไม่ถูก เว็บโน่นเว็บนี่เข้าไม่เป็นบอกลูกบอกหลานครับ เดี๋ยวนี้ลูกๆหลานๆเราก็ใช้เป็นทั้งนั้นเข้าไปดู ที่เว็บไซต์แบงก์ชาติเขากำลังเปิดรับลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนได้แล้วคุณสมบัติตรงเนี่ย ผลที่เกิดคือยังไง คนเป็นหนี้ สมมุติว่าวันนี้ ท่านผ่อนเดือนละหมื่น มันหักดอกเบี้ยไปร่วม 60% นะครับ ผ่อนเงินต้นเนี่ยไม่มาก แต่โครงการนี้นายกอิงบอกว่าต่อไปนี้อีก3 ปีต่อเนื่องกัน ผ่อนหนี้เดิมเนี่ย ไม่หักดอกเบี้ย จ่ายเท่าไหร่หักต้นเท่านั้น ดอกเบี้ยทำยังไงดอกเบี้ยรัฐบาลจัดการให้ รัฐบาลใช้ดอกเบี้ยแทนประชาชนเอามาจากไหน เอามาจากค่าธรรมเนียมที่ธนาคารเขาหักไว้นั่นแหละ แบ่งมาครึ่งหนึ่ง มาจ่ายดอกเบี้ยแทนประชาชน3 ปี พี่น้องเคยผ่อนเท่าไหร่ ยอดจ่ายเงินผ่อนต่อเดือนน้อยลงกว่าเดิม แต่ ลดเงินต้นล้วนๆผ่านไป3 ปีเงินต้นก็ลดดอกเบี้ยก็ลดไอ้แบบเนี้ยดีหรือไม่ดี เงินก็จะเหลือเพิ่มในกระเป๋า ไปดูนะครับรีบๆเข้าโครงการกำลังเดินหน้า พี่น้อง นายกอิง เพิ่งเปิดตัวโครงการบ้านเพื่อคนไทย เมื่อวันที่ 17 มกราคม พี่น้องดูทีวีเห็นข่าวไหม บ้านสวยๆอย่างดี มีแอร์ มีตู้เย็นมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันเข้าอยู่ได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอหลายปี ไม่มีเงินดาวน์ จ่ายเดือนละ 4,000 4,000 4,000 4,000 ทุกเดือนไปประมาณ30 ปีแต่อยู่ได้99 ปี ถือกระเป๋าไปใบเดียวอยู่ได้ทันทีอย่างนี้ชอบหรือไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบก็ต้องกาเบอร์ไหน เบอร์ไหน อีหลีบ่ อีหลีบ่ เอาให้แน่นะครับ ไอ้คราวก่อนผมก็มาหลายครั้งเลือกตั้งใหญ่ศรีสะเกษเนี่ย มีทั้งหมด9 เขตเพื่อไทยบอกขอยกจังหวัด ได้ อีหลีบ่อีหลีอีหลีบ่อีหลีแต่หายไป2ครับ คราวนี้ อย่าให้พลาดนะครับ เพราะ เลือกคราวนี้เท่ากับพี่น้องเลือกอยู่ฝ่ายรัฐบาล เลือกอยู่ฝ่ายนายกอิงเลือกอยู่ฝ่ายนายกทักษิณ และเลือกผลงานเลือกนโยบาย บ้านเพื่อคนไทย เริ่มต้นที่กรุงเทพแล้วก็จะกระจายไปต่างจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องตามดูครับ เผลอๆจะมีมาด้วย พี่น้องที่เคารพ พูดถึงบ้านเพื่อคนไทยพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดราคาค่าไฟฟ้าไปแล้วบอกข่าวดีอีกเรื่องหนึ่ง ภายในเดือนกันยายนปีนี้แหละครับ ไม่ต้องนับปีอื่นเลยปีนี้ รถไฟฟ้าทุกเส้นทางจะราคา20 บาทตลอดสายทุกเส้นทางพี่น้อง อย่างนี้ดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบ มันผ่านตรงไหนบ้างครับรถไฟฟ้าในศรีสะเกษดิ สายไหนผ่านปรางค์กู่บ้างครับ ไม่มีผ่านนะครับแต่อยากจะบอกพี่น้องว่าลูกหลานเราเรียนกรุงเทพได้ใช้ คนไทยทั่วๆไปก็ได้ใช้และ ที่สำคัญที่สุดคนที่พี่น้องจะได้ใช้ต่อไปอีกยาวๆอีกอย่างน้อย40 ปีมาถึงเวทีนี้แล้วครับขอเสียงตบมือร้องต้อนรับนายกทักษิณชินวัตรดังๆ ทางด้านขวามือของเวทีนะพี่น้อง มาถึงแล้ว ขอให้นายกทักษิณได้จับมือทักทายกับพี่น้องบริเวณด้านข้างก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพบพี่น้องบนเวที ถามพี่น้องก่อนเพื่อให้นายกทักษิณได้ยินและเป็นกำลังใจ พี่น้องศรีสะเกษเลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไร เอาชัดๆอีกทีเบอร์อะไร อ้าวใครเชียร์ทักษิณขอเสียงดังๆหน่อย